สวัสดีค่ะทรายแซนพิษค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวลิปลูกรักนะคะสองตัวด้วยกันนี่มันเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะคะ แต่ว่ามี สอง สีนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเป็น CANMAKE Stay-On BALM ROUGE นะคะ ก็เป็น Lip Color ยู วี Shield ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น Moist Charge นะคะ ก็คือเป็นจะว่ายังไงเดี๋ยวเป็นว่าเหมือนลิปบาล์มมีสี แต่ว่าเป็นสีที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็นี่อันนี้ทาอยู่นะคะ อันนี้ทรายมีสีเบอร์ นั่นไง อ่ะ อันนี้ ศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ กับ ศูนย์ห้า นะ ซึ่งอันนี้สีชมพูนะคะ อันนี้สีน้ำตาล อันนี้ทาสีชมพูอยู่ อืม จริงๆทามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้เอามารีวิวให้ดู อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูสีกันนะ อันนี้สีชมพู แต่ว่าเวลาทาออกมาจะดูแบบชมพูนมๆมากเลย เนี่ยเห็นปะ สีชัดมาก แล้วก็ทาง่ายนะคะ เนื้อมีความชุ่มชื่นนะ แต่ว่าเนื้อมันจะเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆ คือทาแล้วจะเหมือนลิปสติกรุ่น Rouge ของ CANMAKE เลย ก็คือจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าลิปมันมีสีทั่วไปนะคะ แล้วก็ทรายชอบที่ว่ามันมี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำตาลกันนะคะ คือทาง่ายอ่ะ คือแบบวันไหนจิ้นคิดก็เนี่ยแหละ นี่ อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะคะ จะออกนูดๆน้ำตาลน้ำตาลนะ ถ้าทาซ้ำก็เข้มขึ้นอีกนิดนึง อ่ะ อันนี้รอบสาม เห็นปะ ทาซ้ำก็เข้มขึ้นได้อีกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเมืองไทยขายก็ไม่แน่ใจว่าสามร้อยกว่าบาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่าสองอันนี้ทรายฝากเพื่อนซื้อนะคะ จากญี่ปุ่นก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ก็เป็นลูกรักที่ทาง่ายแล้วก็ดูดีนะ ก็โอเคเลย ปาละวันนี้มาสั้นๆค่ะ แล้วติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ ไปแล้ว เอ้ย นี่นี่นี่อวดสีเล็บ คือถ้าเกิดใครติดตามใน Fanpage หรืออะไรเงี้ย เฮ้ย คือแบบมันดีงามมากอะแก <laughs> คือมันเงามากเหมือนแบบ เหมือนไปเคลือบเล็บมาหรืออะไรเงี้ยเอ้ย ทำไมมือดำกว่าหน้าตายละ เฮ้ย แต่แบบคือมันดีอะ โอเค ไปจริงๆแล้ว โอเค <laughs> เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ